สวัสดีค่ะ สวัสดีเรียนทุกทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหา ร้อยละเหมือนเดิมอ่ะแต่เมื่อวานเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละไปกันแล้วถูกต้องไหมคะ ในคลิปของเอ่อครั้งที่แล้วโจทย์ปัญหาร้อยละไปบ้างแล้ว แต่วันนี้คุณครูก็จะมาเพิ่มเติมให้อีก ในเรื่องของการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่มันมากกว่าหนึ่งขั้นตอนก็คือเราจะ ไม่ได้หาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เลยถูกต้องไหมเราจะต้องหา อะไรก่อนก็คือมันต้องทำอีกขั้นตอนหนึ่งเพื่อที่จะไปหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองอ่ะมาดูโจทย์ข้อนี้ เรามาดูโจทย์ข้อนี้อ่านโจทย์พร้อมๆกันค่ะเด็กๆอ่ะเราจะได้ว่าอะไรคะ เดือนมิถุนายนเนี่ยสหกรณ์โรงเรียนขายไอศครีม ได้ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วย เดือนกรกฎาคมขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ ถ้วย เดือนกรกฎาเห็นไหมคะ เดือนกรกฎาเดือนมิถุนามันทำไม มันมากกว่าอ่ะเดือนกรกฎาคมเนี่ยสหกรณ์โรงเรียนขายไอศครีมลดลงจากมิถุนายน กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ข้อนี้เรารู้หรือยัง เด็กๆ ข้อนี้เรารู้หรือยังคะ เรารู้ว่าไอศครีมลดไปกี่ถ้วยหรือยัง ยัง เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนถูกต้องไหม เราต้องหาก่อนว่าไอศครีมในเดือนที่ขายในเดือนมิถุนากับกรกฎากรกฎาคมเนี่ย เดือนกรกฎาคมเนี่ยมันลดไปกี่ถ้วยถูกต้องไหม ในขั้นแรกก็คือเราจะต้องทำสองขั้นตอนนั่นเองอะในขั้นแรกเราต้องหาอะไรก่อนลูก ไอศครีม ไอศครีมจำนวนไอศครีมที่ทำไม ที่ลดลงนั่นเอง แล้วในขั้นที่สองเราต้องหาอะไรลูก หา หาเปอร์เซ็นต์ของ ไอศครีมที่ลดลงในเดือน กรกฎาคม ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้องไหมเอ่ย อ่าอันนี้คือเราต้องทำสองขั้นตอน อ่ะ ในขั้นแรกเราต้องหาอะไรก่อน หาไอศกรีมที่ลดลงนั่นเองว่ามันลดลงไปกี่ถ้วย อ่ะ ดูวิธีทำ วิธีทำครูขออนุญาตใช้ตัวย่อนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องยาวมากนะคะ อาจจะว่ามิถุนา มิยอจุดอ่า ขายไอศครีม ขายไอศกรีมเท่าไหร่ หนึ่งพัน สองร้อย ถ้วย อ่า แล้วอะไรลูก เดือนกรกฎาอ่ะกรคอ ขาย ไอศกรีม ทำไมลูก ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ทำไม ถ้วย เพราะอะไรแสดงว่าทำไมคะ แสดงว่า กรกฎา ขายไอศกรีมลดลงไปกี่ถ้วย เราต้องเอาอะไรมาลบกันลูก ขาย ไอศกรีม ลดลง ทำไมคะ หนึ่งพันสองร้อย ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่ถ้วย จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ เก้าสิบหก ถ้วยนั่นเองอ่าเรารู้แล้ว อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งที่เราหา เรารู้แล้วว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย กรกฎาคมเนี่ย ลดไป เก้าสิบหก ลดลงไป เก้าสิบหก ถ้วย ฉะนั้นโจทย์ถามอะไรลูก โจทย์ถามว่ากรกฎาคมเนี่ยสหกรณ์ขายไอศกรีมลดลงจากเดือนมิถุนาไปกี่เปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่ได้ถามถึงจำนวนถ้วยถูกต้องไหมคะ เขาถามว่า ลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์คุณครูเคยบอกแล้วก็คือทำไมลูก เราต้องเทียบบัญญัติไตรยางนั่นเองก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาถามถึงอะไรลูก ถึงเดือนกรกฎาคมถูกต้องไหมคะ กรกฎาคม เพราะฉะนั้นเราต้องเอากรกฎาไว้ทางด้านไหน ด้านขวามือ อ่า มิถุนา เอราคามิถุนาก็ไว้ทางด้าน ซ้ายมือ อ่า แต่ว่ามิถุนา ขายได้ คุณครูขอย่อนะคะเด็กๆ เพื่อมันจะได้ไม่ไม่ไม่ยาว ขายได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งพันสองร้อย ถ้วย อ่า กรกฎากรกฎาขายได้ เปิดครูขอโทษครูขอโทษ เราต้องบอกอะไรลูก กรกฎาลดลงถูกต้องไหมเพราะเขาต้องการหา จำนวนที่ลดลง อ่าเราได้ว่ากรกฎาขายลดลง ลดลงเท่าไหร่ลูก เก้าสิบหก ถ้วย อ่า ต่อไปเลยต่อลูก ถ้า มิถุนายน ขายได้ หนึ่งถ้วย เราต้องเทียบจากหนึ่งถูกต้องไหมคะหนึ่งหน่วย กรกฎากรกฎาคมลดลงเท่าไหร่ลูก แล้วก็คืออะไรคะ เก้าสิบหกส่วนหนึ่งพัน สองร้อย ถ้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการหาเปอร์เซ็นต์หรือการหาร้อยละเราต้องเทียบจากอะไรคะ เทียบจากหนึ่งร้อยนั่นเองนะ ถ้ามิถุนายนขายได้ หนึ่งร้อยถ้วยอ่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์เทียบจากหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยถ้วยกรกรกฎาคมจะลดลงเท่าไหร่ อ่าลองดูซิหนึ่งร้อยคูณเท่าไหร่คะ เก้าสิบหกส่วนหนึ่งพันสองร้อยเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆสามารถตัดได้ไหม ตัดได้ไหมคะศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์หายสิบสองตัดเก้าสิบหกได้ไหมคะเด็กๆได้ไหมสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสองแล้วได้เก้าสิบหก สิบสอง แปด เก้าสิบหกนั่นเองสิบสอง แปด เก้าสิบหกนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ลูก แปด ถ้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยไหม เราจะได้ว่าดังนั้น กรกฎาคม ขาย ไอศกรีม ลดลง จากจากอะไรคะ จากมิถุนายน กี่เปอร์เซ็นต์ลูกกี่เปอร์เซ็นต์คะ แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาตอบ เราก็ตอบเลยลูกโจทย์ถามเปอร์เซ็นต์ตอบ เปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่คะ แปด เปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่าพอเข้าใจไหมอันนี้คือเราต้องทำสองขั้นตอนนั่นเองก็คือขั้นตอนแรกเราต้องหาจำนวนไอศครีมที่ลดลงก่อน เราจึงเอาไอศครีมที่ลดลงมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่ะมาดูการบ้านนักเรียนดูการบ้าน การบ้านในหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าและหนึ่งร้อยสิบหกอ่ะมาดูข้อแรกข้อแรก ข้อแรกบอกว่าเดือนมกราต้นไม้ ที่หยกปลูกสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเดือนสิงหา วัดความสูงได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรต้นไม้ที่สูงเพิ่มขึ้นจากเดือนมกรากี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรก่อนลูก เราจะต้องหาอะไรลูกหา ต้นไม้ที่สูงเพิ่มขึ้นจากเดือน มกรานั่นเองอ่าโดยโดยขั้นตอนแรกก็คือหาต้นไม้ทำไมคะ หาความสูงต้นไม้ ที่เพิ่มขึ้น ที่เพิ่มขึ้น อ่าขั้นตอนที่สองเราก็คือหา เปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่างงไหมคะ ไม่งงนะขั้นแรกคือหาต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นคล้ายๆกับตัวอย่างที่คุณครูให้ดูเลยอ่ะมาดูข้อสอง สัปดาห์ที่แล้วมีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ สามพันสองร้อย คน สัปดาห์มีสัปดาห์นี้มีผู้เข้าชม สองพันสี่ร้อย คน สัปดาห์มีผู้เข้าชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยละเท่าไหร่อ่าถามร้อยละตอบร้อยละนะคะก็จะเหมือนแบบตัวอย่างนี้เลยอ่าก็หา คนที่ลดลงไปก่อนอ่ะเหมือนกันมีทั้งหมดสี่ข้อให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะอ่ะสี่ข้อนี้ให้ลองลองฝึกทำดู อ่ะถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรือ ไม่สงสัยตรงไหนก็สามารถ inbox เข้ามาหาครูนุกได้เลยนะคะครูนุกยินดีตอบนะคะเด็กๆอ่ะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ